ดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกัน งานก็จะรวมกันนะคะ ลูกค้าก็จะคละกันทั้งแบบแต่งขาดแบบไม่แต่งขาดนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นงานเรียบๆนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นงานตัวนี้นะ งานนี้ไซส์จะค้ากันอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก ถึง สามสิบหก ถึง สามสิบหก นะคะ ไซส์ยี่ ไซส์ สามสี่ สามหก จะมีคละปะปลายแต่ไซส์ใหญ่เยอะจริงๆจะอยู่ที่ สามสิบ สามสิบสอง จะเป็นมาตรฐานไซส์ที่เยอะนะคะ สวย เนี่ย งานตัวนี้กำลังนิยมเป็นที่นิยมเลยนะลูกค้า ขาเตอร์แต่งปลายค่ะ ตัวนี้ได้ได้ไซส์สามสิบนะคะ สามสิบ อันนี้ก็น่าจะเป็นเก้าส่วน เอวสูงนะคะ เก้าส่วนเอวสูง ผ้ายืดนะคะ งานส่วนมากจะเป็นผ้ายืดอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเป็นงานตัวนี้นะ ถ้าเป็นเดฟของที่ร้านนะคะ จะเป็นผ้ายืดนะ เนี้ย ก็เป็นงานแบรนด์ Uniqlo นะคะ อ่า อันนี้ก็มีแต่งขาดนะคะ ใส่ถ้าใส่แล้วจะสวยมากนะคะ ลูกค้า ถ้ากางเกงตรงเนี้ยเพราะแม่ค้าชอบเอาไปใส่แล้วก็จะแต่งปลายขา แต่งตัว <laughs> งานทุกตัวเราจะติดป้ายให้ทุกตัวนะคะ ตัวนี้เราจะยิงป้ายให้ลูกค้าทุกตัวนะ จะเป็นผ้ายืดนะคะ ยืดทุกตัว อันนี้ก็เอวสูงเก้าส่วน ผ้ายืด งานแต่งปลายนะคะ แต่งปลาย อันนั้นเนี่ย สวยอะลูกค้า ไปก็จะคละคละกันนะคะ สวยมาก สวยอะ <laughs> สำหรับงานตัวนี้นะคะ เราจัดส่งลูกค้าอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ ห้าสิบ บาทเป็นเรทส่งขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ ตัวนะคะ ห้าสิบ ตัวเราจะคัดไซส์คัดสีคัดแบบให้ลูกค้าไปนะคะ งานทุกตัวเราจะคัดให้ก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจงาน ของทางร้านนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ A P P L E T O N หก แปด หนึ่ง หก นะคะ A P P L E T O N หก แปด หนึ่ง หก นะคะ Apple ต้น หก แปด หนึ่ง หก หรือว่าเบอร์โทรที่ให้ไปนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจมาดูงานจริง สามารถ walk in มาที่หน้าร้านได้เพื่อความมั่นใจนะคะ ว่างานประมาณนี้อยากดูเกรดงานอะไรอย่างเงี้ยมาดูจะได้ดูสินค้าได้หลายๆตัวนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ